วันนี้พี่พอลล่าจะพามาดูที่ตั้งของมินิมาร์ทของโซนหอพักหญิงมทสค่ะ ที่เดินลงมาจากหอแป๊บเดียวก็ถึงเลยสำหรับมินิมาร์ทหอพักหญิงนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับหอพักสุรนิเวศ 2 ก็คือข้ามถนนมาเนี่ยก็จะถึงเลยจุดสังเกตเนี่ยก็จะมี ป้ายหอพักสุรนิเวศ 14 นะคะซ้ายมือก็จะเป็นที่ตั้งของมินิมาร์ทที่นี่จะเปิดทุกวันค่ะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้ายิงยาวจนถึงประมาณ 3 ทุ่มนะคะ ด้านในก็จะมีทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่ของใช้ส่วนตัว จานช้อนปลอกหมอน ผ้าปูที่นอนตามขนาดของหอพักก็คือ3คูณ5ฟุตนะคะ มีราวตากผ้ากะละมังกระถางน้ำไม้กวาด ไม้ถูพื้นค่ะ รวมถึงของใช้ในห้องน้ำผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด เครื่องดื่มน้ำดื่ม เครื่องชูกำลังค่ะ ซอสน้ำมันอาหารแห้งอาหารสำเร็จรูป โดยเฉพาะพวกมาม่าขนมขบเคี้ยวเนี่ยก็มีด้วยนะคะ มียาสามัญประจำบ้าน หรือถ้าน้องบางคนที่เลิกเรียนค่ำนะคะ หรือหิวดึกๆนี่ก็จะมีซาลาเปาขนมจีบขายด้วยนะคะ มาม่าน้ำร้อนก็พร้อมเสิร์ฟราคาน่ารักไม่แพงค่ะ ถ้าเกิดยังไงน้องๆ ลองมาเลือกดูกันนะ